สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เหมือนมีคนพูดแข่งพูดแข่งพูดแข่งกับเรานะคะ วันมานี่เรามาหาเขามา อะไรอ้วน อะไรอ้วน เอาน้องมาเอาน้องมาให้ออกกล้องนิดนึง เดี๋ยวเพิ่งเอาน้องไป นี่ค่ะคือโฉมหน้าของคนที่พูดมากเมื่อกี้ คนที่พูดมากเมื่อกี้ วันวันวัน โอ้ยอะไร โอ้โอ้โอ้ไม่โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ทำแปลกๆนิดนึง
ไม่ได้ชอบคนตรงหน้าตา แต่แอบชอบคนตรงหน้างาน
Serious?
ยิ่งเธอนี่เรียกว่าชอบจะมองตรงไหนก็ใช่แค่ยืนให้ใจยังหล่อ
บ้านเช่แทบจะไม่ใช่บ้านแล้วแทบจะเป็นสวนสัตว์ที่หนึ่งแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
คือแบบเดินเข้าไปแล้วแบบว่าแมววิ่งแบบ
แต่อย่างเปโปะเนี่ยเราไม่สามารถพูดเสียงสองได้ เฮ้ยอากาศเฮ้ยอากาศเฮ้ยอากาศทะเลาะกับเปโปะทุกวันเลยเปล่าทุกวันเลยค่ะแล้วทุกวันเลยค่ะแล้วนี่แผลเก่าหายแล้ว เดี๋ยวมีแผลใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวมีแผลใหม่เหมือนกัน จริงๆก็เพิ่งได้มาแหละ เปโปะมานี่แล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมทำตัวแบบเนี้ยไม่น่ารักขึ้นทุกวันเลยนะ ใส่ตึง เปโปะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
Flashback.
เป็นแมวไม่ดี มันเป็นแมวไม่ดี มันเป็นแมวที่ไม่น่ารัก
お前はもう死んでいる。何？
อย่าอย่า ทุกคนจริงๆอะเรากับเปโปะอะรักกันมากเลยนะ รักกันมากเลยนะ รักกันมากเลยนะ ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป
A few moments later.
กล้องหยุด เปโปหยุด เปโปพอแล้วพังหมดแล้วอะพอแล้ว พังหมดแล้ เปโปพอได้แล้ว ขอร้อง เปโปฟัง คนมันไม่ฟังเราอะ จริงๆอะเรากับเปโปอะรักกันมากเลยนะรักกันมากเลยนะรักกันมากเลยนะ